สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาทุกคนออกหาเลาะกินอาหารนอกบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารนะคะ คุณนายบ้านนานะคะ จะมีรีสอร์ทมีที่พักด้วยนะคะ อยู่ที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ บรรยากาศ ธรรมชาตินะคะ เราจะมากินหอยปังนึ่งจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ดูนะคะ หอยปังหรือหอยนาเนี่ยนะคะ ปัจจุบันหายากเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นึ่งนะคะ นึ่งแล้วเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ นี่นะคะ น้ำจิ้ม รสชาติจะแบบ กรอบๆกรึบๆนะคะ หอยปัง หอยที่เรามานำมานึ่งนะคะ จะต้องหอยสด ทุกวันนี้ ตามท้องไร่ท้องนาไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ต้องเลี้ยงช่วยแล้วนะคะ แล้วก็จานนี้ก็หลายตังค์นะคะ นะ จานนี้ก็หลายตังค์ ดูนะคะ ตัวอ้วนตัวนี้จิ้มแทบไม่เข้า นะคะ ไม้งอเลยนะคะ <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เนื้อแน่นปักเหนียวหนึบเลยนะคะ รสชาติเนี่ยจะกรอบๆนะคะ ต้องใช้ส้อมช่วยแล้วนะคะ นี่นะคะ เทคนิคก็อยู่ในการนึ่งด้วยนะคะ การกินหอยให้อร่อยเนี่ย หอยน้ำจืดหอยบ้านนาเรานะคะ ก็มีความอร่อยไม่ต่างกับหอยทะเลนะคะ เรากินเป็นกับแกล้มก็ได้ กินเป็นนำมายำก็อร่อยนะคะ จะมีส้มตำปูม้านะคะ ส้มตำปูม้ารสแซ่บๆเหมือนกัน ใส่จานนี้จะใส่ปลาร้าต้มด้วยนะคะ ใส่ปลาร้าแล้วจะทำให้หอม อร่อย ใครได้มาเที่ยว แถวแถวอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น แวะได้นะคะ แวะมาลองชิม ลองลิ้มรสดูนะคะ มีอาหาร หลายๆชนิดนะคะ สั่งได้ มีหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นปลา หอยนะคะ กุ้งนะคะ มีทุกอย่าง หอยน้ำจืด ปลาน้ำจืด หรือจะปลาทะเลนะคะ มีครบทุกชนิดนะคะให้เลือกนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศ หุบเขาริมเขา ใกล้ๆเขื่อนอุบลรัตน์แค่ ไม่กี่กิโลเองนะคะ ตรงนี้ จะเป็นถนนผ่าน ระหว่างอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสังบ้านป้าอ้อยนี่เองนะคะ ใกล้ๆ10 กิโลป้าอ้อยก็แวะมาชิมดูนะคะ นี่นะคะ คุณนายบ้านนานะคะ มีวิวมีซุ้มสวยๆให้เราถ่ายรูป และสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ลองแวะมา สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติได้เลยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า